โอเคค่ะพอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะสองสาวหลังจากละครจบไป
ค่ะก็กระแสละครก็ยังดีเรื่อยๆเนาะแบบว่ายังเห็นคนแบบพูดถึงว่าคิดถึงคิดถึงไอ้แบบเมื่อไหร่น้องขวัญจะออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมีคนคิดถึงคุณเกดอะไรเงี้ยก็ดีใจมากเลยค่ะ
อื ม อืมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
นี่ก็มีพี่แบมได้เห็นกันไปแล้วในใจพิสุทธิ์เพราะว่ามันเป็นภาคต่อกันขวัญฤทัยใจพิสุทธิ์ใช่ไหมคะ
อืม อ่า
ก็รออีกนิดนึงเดี๋ยวขวัญฤทัยจะโผล่มาละ
อ่า
อีกแป๊บนึง
เออแต่ตอนนี้คนไม่ต้องถามแล้วนะว่าขวัญฤทัยจะสวยกี่โมงเพราะว่า
ว่า ต้องถามอยู่ไหม
สวยทุกโมง
ต่อจากนี้สวยหมดแล้วค่
เออ
<laughs> เอ
ะ
สวยทุกโมงยามแล้วตอนนี้
อ
ยังไงเป็นยังไงแบบหลายคนแบบว่าชอบแบบอิน character อะไรอย่างงี้ของคุณมาก
ใช่ คือตอนเนี้ยคนเข้าใจว่าหนูอ่ะเป็นคนที่บุคลิกแบบห้าวๆลุยๆแบบไอ้ไทยไปแล้ว
อืม
ก็ได้ไม่ติด
อืม
เข้าใจแบบนั้นได้ไม่ติด เพราะว่า
อืม
เราก็ได้หลายบุคลิก เป็นคนหลายบุคลิก <laughs>
อืมอ่าแล้วแบมเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้หลายๆคนแบบว่าประทับใจ มาก
ค่ะก็เรียกได้ว่าแบบเหมือนกระแสมันก็คือดีเกินคาดที่แบมคาดหวังแบบไปเยอะมากๆอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เหมือนแบบพอมาเป็นใจพิสุทธิ์เราก็ยังมาออกบ้างอย่างเงี้ยค่ะคนก็ยังแบบแท็กมาใน
อืม
IG Story บ้างหรือว่าแบบแท็กมาใน X บ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะที่แบบว่าเขายังไม่ลืมอะไรเงี้ย
อืม เออหลายๆคนก็บอกว่าคุณเกดสวยสมมงอะไรอย่างเงี้ย
สวยสมมงค่ะก็เป็นลูกใครล่ะคะ
เออ
เออ สวยสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละ10 รอบ
เอาใช่เห็นน้องยาพูดอย่างนี้เหมือนกันทำไมเราถึงมองเขาแบบนั้น
ถูก ก็เขาใช้น้ำมนต์ล้างหน้าไง
โอ้ใช่ใช่พี่เพิ่งเห็นเหมือนกัน
ไปบอกเขาอีกแล้วเนี่ย
เออ
แล้วคือหลังจากที่เขาบอกวันนั้น
หนูเลยทำไหม
เริ่มเลย
เริ่มเลยเหรอ
หนูกลับบ้านไปหนูเอา
7 วัดเลย
น้ำมนต์ล้างหน้า
เออแต่เราก็ได้รับแบบว่าแบบเป็นสาวน้อยหลายร้อยร้อยบทบาทเหมือนกันนะหลายๆคน
สาวน้อยร้อยลีลา
เออเพราะหลายๆคนก็แบบว่าไปแบบว่าตามหาคลิปเก่าๆของเรา <laughs> ขึ้นมาให้ทุกคนได้
ฟรีเดย์
อุ้ยชื่นชมว่าอุ้ยน้องยับผ่านการทำงานมาเยอะอยู่เหมือนกัน
ถู ก ถูกค่ะคือผ่านมาแบบหลายคน
อืม
แล้วก็แบบขุดกันเก่งมาก
ไม่เราเรียกว่าแฟนๆตั้งใจในการ
ฮะ
เฟ้นหาคอนเทนต์ให้เรา
คือเก่งมาก
อืม
นี่น่าจะแบบหนีที่ทำงานนั่งเล่นมือถืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เด็กนักเรียนก็แบบแอบแอบเล่นใต้โต๊ะ
เออ
เพราะว่าไม่รู้เอาเวลาไหนไปขุดกันแล้วคือบางอันหนูยังไม่เห็นเลยอะแต่เขาแบบเอาออกมาได้แล้วเก่งมาก
เออ อ่าเรียกได้ว่าเราเราก็คือแบบว่าเป็นดาราดังท่านหนึ่งที่มีหลายคนจับตามอง
จับตามอง
เออใช่
จับตาให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้ากระพริบตานิดเดียว หายไปเลย
ไม่สิเรายังต้องมีต่อไปเรื่อยๆอ๋อ
ไม่เพราะเราเดินเร็วไง เวลาที่เราเดินผ่านอย่างเงี้ย ก็แบบต้องรีบจับตาด
อืม เอูออะอย่างแบบละยังไงเคล็ดลับความงามของเราได้ถูกเปิดเผยสู่ชาวโลก
ค่ะก็
วัดนั้นรู้ใช่ไหมคะว่าหลายคนไปตาม <laughs> ในการเอาน้ำมนต์วัดนั้น
รู้สึก นั่นน่ะสิคะก็ตามนั้นค่ะก็คือมันก็เป็นเคล็ดลับจริงๆแต่ไม่คิดว่าจะมีคนไปตามเยอะขนาดนี้แล้วแบบทุกคนส่งมาว่าไปแล้วนะนู่นนี่นั่นเลยแบบบางคนแบบสอบติดแล้วนะแบบไปตามอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบเฮ้ย
เออ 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 แบมเห็นว่าเขาทำแบบเป็นคอนเทนต์เลยป่ะแบบว่าเอออยากแบบสวยเหมือนคุณแบมต้องไปตามที่วัดนี้แล้วก็ทำเป็น vlog ไปเลยอ่ะ
เห็นใน TikTok ใช่ไหมเห็นค่ะก็แบบโอ้โหแค่เผลอพูดหลุดไปครั้งเดียวในไลฟ์คือมีคนมาตาม
อืม แต่คุณล้างจริง
<laughs> ก็ไม่มีอะไรปฏิเสธเพราะเป็นความจริงเราต้องยอมรับค่ะ
เออ
<laughs> เออ ค่ะ
ยังไง นี่น้องยาแบบว่าชอบใช่ไหมอันเนี้ยหนูชอบใช่ไหม
ชอบหนูชอบค่ะ
เออ
ไม่ชอบคงไม่ทำตาม
เออ
เออนี่เขาก็สายเดียวกัน
แต่มีอีกคอนเทนต์หนึ่งที่อยากบอกว่าหลายๆคนแบบว่ามีความชอบความจิ้นในความคู่คุณ
อ๋อเรือผี
เรือผ
ไม่นะว่าจะได้เรือหลวงแล้วช่วงเนี้ยเห็น
ี
ว้า
ใน TikTok มันก็แบบ
ย สุพรรณหงส์เหรอ
เฮ้ย
อ้าวเดี๋ยวนี้ตอนนี้แบบความกระแสแบบหญิงๆเขามาแรงอะไรเงี้ย
ยังไง สาววายเยอะ
เออพวกพี่ก็สมองไหลอยู่เหมือนกัน
จริงเหรอ
ส่งอะไรเลยเหรอ
แบบอย่างเวลาหนูถามพี่แบมว่าหนูสวยไหมหนูต้องถามมันแบบเนี้ย
หนูสวยไหม
วันนี้หนูสวยมาก
เอ
ว้า
ค่ะ ไม่นี่พูดจริงๆวันนี้บอกเขาแล้วว่าแบบลุคนี้คือชอบมากแบบน้องสวยมากเนี้ยค่ะ
อ
ขอบคุณค่ะ
อืมเนี่ยนะพี่เห็นคลิปเนี้ยเยอะสุดเลยหนูสวยไหมอะไรอย่างเงี้ย
รอจริงเหรอ
เออยังไงเวลาแบบมีแบบคนจิ้นคู่เราอยู่ด้วย
ก็ได้เพราะว่าหนูกับพี่แบมมาสนิทกันอยู่แล้วเพราะว่าเราเล่นละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังละครจบพี่แบมเขาเป็นสายคอนเทนต์
เออ เออ
เราทำคอนเทนต์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้แบบสนิทมากขึ้น
เออ เออเวลาคนจิ้นอย่างเงี้ยเคยแบบเคยรู้ไหมเวลาเขาจะใช้ชื่ออะไร ยะแบมหรือว่าแบมยะอะไรเงี้ยอันนี้คุณรู้ว่า
เขายังเถียงกันอยู่เลยอ่ะเขายัง
วิธีการ
ยังเถียงกันอยู่
มาถามอยู่เลยว่าสรุปแล้วคืออะไร
งั้นเอางี้เราสรุปให้เขาเลยวันนี้เอาแบบเป็นอย่างเป็นทางการ
อ่ะคุณอยากใครจะอยู่ใครจะคือชื่อขึ้นก่อนคุณรู้ใช่ไหมชื่อขึ้นก่อนขึ้นหลังมันแปลว่าอะไร
ไม่รู้
เอออ่ะคุณ
แปลว่า
พี่แบมรู้เหรอ
ต้องสรุปลอง
แปลว่าอะไร
อ่ะเอาคุณลองก่อนเอาคุณลองบอกกันเดี๋ยวพี่บอกหลังไหม
เฮ้ยไม่ได้ต้องบอกเลยเพราะจะแถลงการเนี่ยเป็นแบบแถ
อ่ะ
เราจะได้ official แล้วต่อจากนี้
ลงข่าวอย่างเป็นทางการ
เอาไม่แบบ
มันจะเป็นสิ่งนี้ไม่
ใช้อันนี้
ถ้า
เปลี่ยน
เลย
คุณอ่ะมันต้องดูที่ว่าเรามีความประสงค์ว่าเราจะไปอยู่ทางซ้ายหรือทางขวา
ฮะโอ้โหยากละเอางี้อาชื่อนำแปลว่าอะไร
ชื่อนำเอาเวลาแบบเวลาอาแบบเวลา พระนายเขาต้องเอารายชื่อใครขึ้นก่อน
พระเอก
เออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อรู้แล้วอะถ้าอย่างนั้นหลังจากนี้ให้ใช้คำว่าแบมยะนะคะ
โอเคโอเคโอเค
เออว้าวเพราะว่าหนูสวยไหมใช่ไหม
ตามนั้นค่ะทุกคน
ว่าดูสวยไหม
โอ้น้องสวยมากค่ะเราไม่ติดนะคะ
เออ จากเลยตอนนี้เลยใช่ไหม
อะไรข้างหลังมันคือ
หลังกล้องหยุด
สมองไหลข้างหลังคือสมองไหลไปหมดแล้วโจ๊กนะ
อะไรคืออะไรอ่ะ มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าหลายคนเขามองเป็นแบบนั้น
อ่ะโอเค official วันนี้เราประกาศแล้วนะคะทุกคนเลิกใช้
อ๋อโอเค แบมยะ
ยะแบบมันไม่มันเราไม่ใช้แล้ววัน
ถูก
เออ
นี้ประกาศตรงนี้แบมยะนะคะ
เออคลิปนี้1 ล้านวิว เพราะว่าเออชัวร์แน่นอนเพราะว่าอันนี้เขาบอกว่าจิ้นกับไมกี้แล้วมันจักจี้ตลกดีอันนี้มาเราที่
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เห็นไหมพี่เป็นแฟนพันธุ์แท้หนูนะ
จิ้นกับไมกี้จักรจี้ตลกดี
เออก็แบบว่าหนูเป็นคนพูดเองใช่ไหมหนูว่าอ๋อมันแปลกๆใช่ไหม
ถูก
เออนี่เป็นพี่เป็นแฟนพันธุ์แท้หนูเลยนะเห็นปะ
อ๋อคืออันนี้คือไม่แปลกอันนี้คือไม่
เออ
อันนี้คือโอเคใช่ไหมอันนี้
แปลก
โอ
คือไม่
อันนี้โอเค
เคเอ้
แปลก
อ๋ออันนี้ไม่แปลก
ยอย่างนี้เลยเหรอพี่แบมโอ้ได้
ค่ะ
ซีรีส์ต้องเข้าละช่องต้องขอละพี่ต้องทำเรื่องขอไปสักหนึ่งละ
ต้องเริ่มละ
ฝากด้วยนะคะ <laughs> มันคือความฝันเลยนะอยากลองมากเลยยูริ
ใช่เหมือนกัน
หรอเราต้องทำเรื่องว่าเดี๋ยวเราต้องแบบต่อเรือใหญ่แล้วนะ
ต่อเรือใหญ่นะไม่ใช่เรือผีแล้ว
ใช่ ใช่ไม่ใช่เรือผี
ก็เนี่ยถ้าเกิดทุกคนอ่ะช่วยกันปั่นเทรนด์ X เทรนด์ทวิตนะคะแบมยะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ อาจจะไปเข้าตากรรมการ
พี่ตายได้เลยนะอันเนี้ย
อาจจะไปเข้าตากรรมการได
อย่าเพิ่งสิคะ
อ๋อพี่ต้องอยู่กันใช่
้
ต้องอยู่ก่อนเพราะว่านี้มันแค่แบบน้ำจิ้ม
ไหม อ๋อ เ
น้ำจิ้ม
เท่านั้น
ออ
ถูกถ้าทุกคนอยากเห็นแบบมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องช่วยกัน
เอออ่ะเดี๋ยววันที่2นี้จะเป็นแบบ Sport Day แล้วเต็มตัวยังไงบ้าง
อุ้ย
ทีมเรามันจะมีใครช่วยเหลือได้ไหม
ไม่ได้เตรียมอะไรเลย
กองกำลังของเราจะมีไหม
จะบอก ทีมเราอ่ะในเรื่องเชียร์กองเชียร์คือแบบว่ามาหนึ่งแน่นอนดูจากไมกี้จากแบบว่าแต่ละคนพี่
เน้นเชียร์อย่างเดียว
เพราะว่าไมกี้จะโชว์เต้น
ปอพี่ นาง
ถูก
นางจัดเต็มอยู่แล้วค่ะ
ไม่ไมกี้ไม่เน้นลงเล่นเล่นเต้นอย่างเดียว
ใช่
เรื่องกีฬาเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
กีฬาเป็นรองกีฬาเป็นยาวิเศษ
อืม นี่ไงก็แบบขอ moment หน่อยนะแบมยาอะไรงาน Sport Day
เอออ่ะรอดูวันนั้นละกัน
ให้ความรู้สึกมันพาไปนะทุกคน
เฮ้
เอ้ย
ย
เขินปะ
เขิน
เขาจีบว่ะ สวยแล้วตอนนี้ผมยาว8 เมตรแล้วยา
8 เมตรเวอร์มาก
สาวเป็นราพันเซลได้แล้วตอนนี้
ผมยาวมาก
โอ้ยเออเราจะไงเรามีมองไหมว่าแบบ ผู้หญิงทีมไหนที่เราจะแบบพอสู้เขาได้บ้างแต่เมื่อกี้จูเนียร์มาบอกว่าคุณก็น่าจะสู้คนอื่นได้อยู่นะ
ทำไมอ่ะหนูดูสู้คนได้เหรอ
อ่ะหนูดูเก่งไง
แต่การกีฬาคือเป็นศูนย์เลยค่ะ
เก่งครบเครื่อง
อ่า
ถ้าอยากให้ทีมหนูชนะ อย่าเอาหนูไปแข่ง
ให้เอาหนูกับไมกี้เต้นอย่างเดียว
ถูก
โอเค
ใช่เต้นนี่ได้เลยสู้ตาย้
โอ
งั้นเราหวังแค่ทีมแบบว่าคะแนนเชียร์แล้วกัน
โอเค
เออ
เราหวังแค่คะแนนเชียร์
เราไม่มีจะต่อสู้กับใครเลย
ไม่เน้นสู้
สู้ในทีม
สู้กันเองยังแย่เลย หนูสู้กับไมกี้ทุกวันหนูยังแย่เลย
อุ้ยอันเห็นไหม
ฮะ
อย่างงี้แม่พี่ลงเรือนี้ได้ไงหนูไม่ยอมไปต่อเรือกับไมกี้นี่เลย เออ
ถูก อ่ะ
อ่ะสุดท้ายต้องคู่ฟังหน่อยที่เหลือสำหรับดวงใจเทวพรหม
อ๋อฝากแบมยา
ได้จ้ะ
ประมาณนี้
รถที่สุดค่ะ
ค่ะ
ค่ะฝากเลยค่ะพี่แบม
ค่ะก็ตอนนี้คือใจพิสุทธิ์ก็มาครึ่งเรื่องแล้วนะคะแล้วก็ยังเหลือดุจอัปสรกับพรชีวันนะคะฝากทุกคนติดตามด้วยเพราะว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงอ่ะ ขวัญฤทัยก็จะออกแล้วนะคะ แล้วก็ในตอนสุดท้ายอ่ะทุกคนได้ฟินแน่นอนฉากแบบจบแบบ grand opening ของแบบน้องขวัญกับคุณฉัตรนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
เออ
ใช่ แล้วก็ฝากแบมยะด้วยนะคะ <laughs> ถ้าอยากเห็นผลงานพวกเราคู่กันก็อย่าลืมนะคะ ติด #แบมยะกันเยอะๆค่ะ
ไม่ต้องตีกันแล้วนะคะ ตอนนี้มัน official แล้ว
ไม่ต้องตีแล้ว
เออ
มันถูกต้องแล้ว
เออรอบนี้น้องขวัญโผล่มาจะแบบสวยสะบัดแบบไหนขอแบบโพสแบบน้องขวัญโผล่มาในใจพี่
มาจากในน้ำแล้วก็วุบอย่างนี้เลย
เราคือไปเรื่อยเหมือนกันนะได
<laughs> ได้ไหม ไปเรื่อย
ห้ามกระพริบ้ตาห้ามกระพริบตานะ
เออได้โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
หวานหวานลูก พี่ต้องเอาไปขาย โอ้ย สมองไหลหมดแล้วตอนนี้โกยกลับก่อน เอาแบบนี้ได้ไหมคนละข้าง ไปละสมองไหล ยาก็คือพาพวกพี่สมองอ่านพี่ตูน